ไง เห็นไหม
มันเห็น
ห้องน้ำมีหลายจุดมากเลย
ไปได้
ไปดูค่ะ
เนาะ ไปดูกันค่ะป่ะ ห้องน้ำมีหลายจุดมากเลย เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนนะ
อันนี้มีอะไรคือห้องน้ำ
กับ น้องปันตามแม่มานะ
เนี่ยเห็น เห็นห้องน้ำ
อ๋อว่า อันนี้ห้องน้ำชาย แม่เข้าไม่ได้นะ อำแปเข้าได้กับพ่อ นั่นไง นั่นไง ฝั่งนี้ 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 เรากำลังเก็บฝักบัวกันนะคะ เรากำลังเก็บฝักบัวกัน
นี่ครับได้มาหนึ่งอัน
ดึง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 ยังไม่มีใครโทรมาส่งไอ้หมูกระทะนะ
Hello, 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 hello. We are glad to meet you. We are glad to greet you. Hello, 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 hello.
นี่ไง เรามาที่นี่ไงครับ สะพานแควใหญ่นะครับ อะไรคือรางรถไฟ รางรถไฟที่ไหน ก็กาญจนบุรีไงเนาะ ที่เรายังอยู่ใช่ไหมครับ นี่คือหลัก เขาเรียกว่า
แล้วรถไฟ
รางรถไฟมรณะ
แล้วมันรถไฟเมื่อไหร่จะมา
นี่ นี่ไง สะพานข้ามแม่น้ำแคว เอ้ย ละ เออ
แล้วมันมีจริงเปล่า
ก็ใช่ไงที่ว่าสะพานเนี่ยเป็นเชลยศึกของทหารญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองลูก คือฝรั่งที่เป็นเชลยศึกเขามาสร้างสะพานรถไฟตรงนี้แหละ
ร้อน
สะพานข้ามแม่น้ำแควคนไปเยอะเลย ไปเราเดินเรื่อยๆไปนะครับ เดินข้ามมาเลยลูก ดูสิ
มันจะมีรถไฟมา
ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มี
อันนี้มันทางแล้ว
ยังยังไม่พังมันยังใช้ได้อยู่ แต่ตอนนี้รถไฟไม่ได้วิ่งเข้ามา ศาสตร์เห็นไหม เขามาอ่านดูประวัติศาสตร์
เอ้ยไม่ชอบประวัติศาสตร์
เขาเขียนไว้เป็นภาษาภาษาภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ
แล้วก็เรียนด้วยภาษาอังกฤษ
เพราะว่าฝรั่ง ใช่ เพราะเพราะว่าฝรั่งเขาตายต่างชาติเขาตายที่นี่เยอะ
แตกเลย เยอะเลย
นี่ไงครับ โอ้ มีดนตรีด้วย มีดนตรีด้วย
วันนั้นพ่อมากินข้าวที่เนี่ยตอนมาส่งเพื่อน
คนเยอะมากเลย
มีไอติมด้วยนะ
ขอเชื่อในความรัก
ฮะ
มันอาจทำให้ฉัน
ลงมาเล่นได้นะ ลงมาได้นะคะ
ไอ้ป้ามา
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินต่อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวอีกที่หนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ้าวกดไลค์กดแชร์ กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ กับน้องไปนะคะ เอ๊มาถึงแล้วที่นี่เชอรี่ครับ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรเนี่ย มาที่ไหน เรามาแคมป์ที่ไหน ไม่รู้ โอ้เชอรี่ฮับครับ จังหวัดกาญจนบุรี โอ้บรรยากาศดีมากเลย ดูสิ ว้าว เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะคะ แน่ ก็ใช่ก็ ดูสิ บรรยากาศ ทางเข้าร่มรื่นเนาะ นี่นี่ไปดูข้างในบรรยากาศข้างในลานกัน คือเรามาถึงแล้วเรากาง เรากางเต็นท์เราเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเด็กๆปะไหนนำทางไปสิ บรรยากาศข้างในไปอ้าวพี่เปจะไปไหนพี่เปจะไปไหน อ่ะน้องไปแล้วเอ้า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 เร็ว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 เอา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  เอาไปเจอกันข้างในเร็วไปไปไป นี่ค่ะ ไปละ ดอกไม้อันนี้คือดอกเฟื่องฟ้าค่ะสีชมพู ใช่ค่ะปัด
แบบว่าสีดอกไม้ สีชมพูใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ไปดูสินี่ต้นร่มรื่นมากเลยนะคะมาถึงตอนบ่ายเนาะช่วงบ่ายๆแต่ก็ยังมีร่มให้เราตลอดทั้งวันนะเพราะว่าต้นไม้ใหญ่เนาะ
แล้วก็มีไม้ไผ่ด้วย
อันนี้ป่าไผ่ใช่ไหมคะทางจะเป็นลานหินหมดเลยเวลาฝนตกก็ไม่ต้องกลัวแฉะไม่ต้องโคลนกลัวโคลนเนาะ สามารถขับรถเข้าไปตรงนี้นะคะเข้าไปจอดเนี่ยเข้าไปจอดใกล้ลานได้เลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะรถเต็มแล้วตอนนี้เวลากี่โมงนะ ห้าโมงไหม ห้าหรือหกโมงนะ นี่ค่ะตรงทางเข้า
หกโมงสี่นาที
หก หกโมงสิบนาทีนะคะนี่ มีซุ้มให้นั่งเล่นเยอะแยะเลย ไปดูซิห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำมีหลายจุดมากเลยเนาะ
ดูค่ะ
ไปดูกันค่ะป่ะห้องน้ำมีหลายจุดมากเลยเดี๋ยวแม่ไปดูก่อนนะกับ
อันนี้มีอะไรไปว่านะ
น้องปันตามแม่มานะ
เนี่ยเนี่ย เห็นห้องน้ำ
อ๋อว่า
กระโดดข้ามทีละอัน
นี่ห้องน้ำชายแม่เข้าไม่ได้นะ อำแปเข้าได้กับพ่อ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นที่นั่งรอระหว่าง
ไปดูครับ
อะไรนะครับ อะไรนะครับ อันนี้ห้องน้ำหญิงแม่เข้าไปดูได้
สวยมาก ห้องน้ำเป็นกระจกแบบสวยมาก
ห้องน้ำก็ ดูสิคะ นี่ อ่ะแม่เข้าห้องน้ำหญิงนะแต่ก่อนเข้าห้องน้ำต้องถอดรองเท้านะคะเปลี่ยนรองเท้าก่อนตลอดนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ว้าว โล่งมากค่ะไม่มีกลิ่นเหม็นอับอะไรเลยดูสิดูสิ มีแบบนั่งนะคะห้องน้ำแบบนี้ถอดรองเท้าหรือยัง เอาผู้ชายมาห้องน้ำอันนี้ได้ไงเนี่ย แล้วก็มีแบบนี้มีสองแบบนะคะดูค่ะนี่ นี่ห้องน้ำสะอาดมาก ดูนี่ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำแบบนี้นะคะ มีสองฝั่งนะคะ นี่คือโซนห้องน้ำจุดแรกนะคะ ที่จริงมีหลายจุดมากเลย นี่แค่จุดแรกนะคะ
อะไรผมที่อยู่
เอ๊ะ พี่เอ็มแปฉี่อยู่อุ๊อุ๊
เนี่ย
เซนเซอร์ แล้วก็มีทิชชู่ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ทิชชู่มีน้ำยา ล้างมือเรียบร้อยเนี่ยค่ะ อ่า เรียบร้อยใส่รองเท้าค่ะ เราเตรียมตัวออกไป เอ้าเซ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 
ดูนี่
นี่สวนหิน
ตรงนี้ชวนนี่
สวนหินค่ะ สวนหิน
ใช่
นี่บรรยากาศเห็นไหมคะ รถเยอะมากเลย คนเริ่มกางเต็นท์กันเต็มหมดแล้วค่ะ ว่าตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วเนาะ ไป ไปสำรวจต่อแล้ว พี่มาตามน้องมาแล้ว
นะโอ้กระโดดทางนั้นเหรอ สวยมากเลย ทางเขาก่อน
นี่ เดี๋ยวเราไปดู นี่ค่ะ ตรงนี้สวนหินนะ
เนี่ยค่ะบอกมาค่ะ
ดอกไม้ค่ะ อันนี้คือจุดจุดล้างจานนะคะท่าน นี่จุดล้างจาน มีหินเป็นก้อนๆเลยค่ะ ดูสิคะ
ค่ะน้องเด็กดอกไม้ค่ะ
ราคานี่ค่ะ จุดล้างจาน มีหินเป็นก้อนๆ อู้ดูเสียมแปลงหินแล้วเขาก็เจาะเป็นหลุมเป็นอ่างไปเลยเนาะ โอ้ เจ๋งมาก ถังขยะมีทุกที่เลย
แต่ต้องมีอะไร
สะอาดมาก เนาะ สะอาด อันนี้ก็เป็นสวนหินนะคะ ลานหิน อ้าว รอดได้ไหมเนี่ย มีใครจะรอดไหมเนี่ย รอดได้ไหม เงาเงาเอาดูซิรอดได้ไหม มีใครรอดได้เปล่า ถ้ารอดได้แสดงว่าตัวยังไม่โตพอ เอาวิ่งแปรได้ น้องอันปันล่ะเอ้ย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 น้องปันรอดได้ไหมคะ เอาอุ้ย อันปันเป็นโดนัท ไส้โดนัทสิลูกอันนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปจะไม่รอด
ป่ะป่ะไปตรงนู้นไปดูห้องน้ำ
อันนี้
ป่ะ
ติดได้เลย
ไปดูห้องน้ำพี่แปรอยากไปอาบมากห้องน้ำนี้ อุ้ยแปรตรงนี้ถ้าเอาสเก็ตบอร์ดมาก็เล่นได้เลยนะเนี่ย ดูสิ ปั่นจักรยานเป็นโค้งด้วยอ่ะ ใช่ไหม เหมือนเป็นทางเล่นอันนี้เลย มีมีมาดูห้องน้ำที่แปรที่ที่พี่ที่แปรอยากเข้า พี่แปรอยากไปอาบน้ำมาดูห้องน้ำนี่ เร็ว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  นี่ นี่เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย ใช่พี่แปรจองอยากมาอาบน้ำตรงนี้ ไหนอันนี้ห้องน้ำผู้ชาย นี่ ไม่มีห้องอาบเป็นสุขาลูกเป็นสุขา ตรงนี้เป็นสุขาไม่มีที่อาบอ้าวจบเลยไม่ได้อาบน้ำตรงนี้ไม่ใช่ห้องน้ำห้องอาบเป็นห้อง เป็นสุขาใช่ไปล้างมือกับพ่อเลยค่ะเร็วล้างล้าง
กับพ่อแล้ว
ล้างหน้าด้วยล้างหน้าด้วยอ่ะ นี่ต่อข้างนี่ตรงลานนะคะลานกว้างฮะ
ด้วยค่ะ
ขนาดคนเยอะยังมีที่ว่างอยู่เลยรถตั้งหลายคันยังมีที่ว่างให้กางอยู่นะเนี่ย คือ โอเคได้พายเรือได้
ไม่พาตอนนี้เลยนะ
ครับเดี๋ยวเราไปเอาอ่าชูชีพไง
ก็ไม่ให้อยู่
ชูชีพเด็กแอมแปร์มาอยู่ของแอมแปร์มีอยู่ ก็เผื่อน้องด้วยไงพ่อกันไว้อ่ะเผื่อใส่ไม่ได้
ไม่ได้เห็นตรงนี้ไหม
ไหนหินตรงไหนลูก ไหว <laughs> อ๋อโอ้เหยียบแล้วระวังล้มนะ
เรื่องอะไรใช่ไหม
นานอุ้ย <laughs> ปะ ชะดูดชะดูดปะไปหาพี่ได้แล้วเราจะไปพายเรือกันนะ มีเรือคายักพายฟรีด้วยนะครับ เอาวิ่ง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  เอาอย่าไปเหยียบพอแล้วแนวนี้เป็นแนวแนวแนวหินนี้เป็นแนวสายไฟนะรู้ไหมคะ นี่ของเรากางไว้ตรงนี้ตรงสนามเด็กเล่นมาอยู่ ใช่ นี่ของเราอยู่ตรงนี้ปะ อันนี้เป็นที่เราอยู่นะคะดูต้นไม้ นี่ปะไปพายเรือกันอู้นี่ไงมีดนตรีสดตรงนี้ด้วย ว้าวแม่น้ำอยู่ริมแม่น้ำนี่เลย ร่มรื่นมากเลย ต่างชาติลูกต่างชาติร้องเพลง ส่วนหิน นี่มีหลายลำ ว้าวระวังระวังระวังเลยระวังเลยระวังเลยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ก็ไม่ได้ใส่ขาสั้นมาพายได้แค่เรือนะ
พายเรืออย่างเดียวลงน้ำยังไม่ได้นะ
ลงน้ำยังไม่ได้นะ
รอรอดูอาการพรุ่งนี้ก่อนโอเคไหมพรุ่งนี้ไปให้เหงื่อออกที่สวนสัตว์ก่อน ดู กำลังดีเลยนะมีมีมีนั้นด้วยมีดอกบัวด้วย เย้น้องปาน เราพายเรือกันค่ะ
เอาไปพายเองเนี่ย
เออแปลพายเลย พายเรือนะทำไมก่อน แปลจับใบไม้ได้ไหม
เอาตั้งก่อนเอาตั้งก่อน ว้าวบรรยากาศดีมาก
เฮ้ยเรือนี้ก็น่าว่าทำไมจะจับ เฮ้ยปลามากระโดดเล่นเลยเด็ก
โอ้อันนี้แม่น้ำอะไร
แควน้อย
แม่น้ำแควน้อยนะคะเรามันพายเรือกันดูกันนะ
เขาก็เอาน้ำ
รู้สึกยังไงบ้างครับพายเรือครั้งแรก ลอยเรือลอยเรือ
เรือคายัก
โอ้ปลาปลา
เฮ้ยฉันจะเข้าป่า
น้องปันได้เอ๋โบกมือบ๊ายบาย เราจะไปเก็บฝักบัวมากินกันนะครับ นี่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  มีห้องมีห้อง ไม่ไม่ของอันนี้หรือเปล่า
นี่
เป็นเล็ก นี่มีฝักบัวด้วย นี่ฝักบัวให้เรากินไหมเอาแก่หมดแล้ว นั่นไงนั่นไงฝักนี้ฝักนี้ฝักนี้โอ้ฝักบัวฝักบัว
นี่เหรอ
อันนั้นน่ะอีกอันนึงอ่ะน้องหยิบมา
อันนี้เหรอ
นั่นน่ะฝั่งนั้นพ่อ ข้างๆ
ปันปันหยิบก่อน
อ๋อนั่นไงเหรอ
เรากำลังเก็บฝักบัวกันนะคะ เรากำลังเก็บฝักบัวกัน
รับได้แล้วหนึ่งอัน
ดึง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 ยังไม่มีใครโทรมาส่งไอ้หมูกระทะนะ นี่นี่เก็บฝักบัวกันก่อนนี่เราได้ดอกบัวมากิน
ไปออกไปแล้วนะ น้องอยากได้ดอกบัวไหม
นี่เราได้ดอกบัวมากินแล้
น้องน้องอยากได้ดอกบัวใหญ่ไหม
ว นี่นี่พ่อดอกบัวนี่เดี๋ยวแม่เอาให้ เย้ นี่คือที่เราผลงานของพวกเราจากที่เราไปพายเรือกันมาสี่คนใช่ไหม ได้ดอกบัวแล้วก็ได้ฝักบัวมาไปเราไปกินกันดีกว่าระหว่างรอหมูกระทะมาส่งอ่ะเดินอีกไปไหม ออกกำลังกายไหวไหมคะ
ตั้ง
เอา
ไหวไหม ปันไหวไหม
โอ้ไม่ไหว ไม่ไหวให้พ่ออุ้มไหมคะ แม่จะตามหลัง ใครจะถึงก่อนเอาเอ็มแปกับพ่อเอาเร็วเลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตุดเปียกกันหมดเลย
ตามพายเรือครั้งแรกเป็นยังไงตาม
วิวหมูกระทะ
ตามหนึ่งตามหนึ่ง
เมื่อคืนนอนสบายไหมคะ ไม่ร้อนเลยเนาะ น้องไปไหนมากับพ่อ
หนูไปมายากับพ่อค่ะ
โอ้หนูไปพายเรือกับพ่อไปกลางแม่น้ำแควน้ำเลยเหรอคะ โอ้พี่แปรตื่นแล้วนะ พี่แปรอยู่ในห้อง
เฮ้ย
ยังอยู่ในที่นอนยังอยู่ในที่นอนในห้อง มดเยอะเออหนูจะไปหนูหนูจะไปบี้มดทำไมล่ะคะแล้วมัน <laughs> เฮ้ยเด็กหญิงไล่บี้มด ได้ขนมแล้วนี่มีขนมมันด้วยปะ ไปหาพี่แปรกับพ่อที่พี่ตื่น นอนกลางวันเพิ่งตื่นใช่ไหมคะ ระวังนะคะ
แม่ดูว่าน้องเดินป่าน่ะ
น้องเดินเลยนะ
น้องเดินผ่าน
น้องเดินผ่านอะไรคะ
น้องเดินป่าขึ้นหิน
แล้วเย็นมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปพายเรือเล่นกันอีกไหมวันนี้ วันนี้วันที่สองเนาะ
เอาไว้สิ
เอาเรือสีชมพูเหรอคะ ฝนตกวันนี้กลับพอดีเลย
ไง เห็นไหม
เย
ไปแล้ว
้
แต่มันเร็วอยู่นะแปนเนาะ
เร็วอยู่
ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาปูน แล้วมันก็จะมีเขาขาด
Twinkle, twinkle, little star. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.